ครับสวัสดีครับช่อง LSMSport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้ก็วันอังคารที่ 22 มิถุนายน 2564 เราจะไปที่ยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม D นะสุดท้ายนะครับเช็คนะฮะเจออังกฤษเวลาการแข่งขันตี 2เรทราคาเปิดออกมาที่อังกฤษต่อ 1 ลูกนะฮะสภาพทีมทั่วไปเช็คนะครับครอบครองตำแหน่งจ่าฝูงอยู่นะฮะด้วยการคว้าชัย 1 นัดเสมอ 1 นัดมี 4 คะแนนนะครับแบบนี้นะครับ เทรนเนอร์นะครับยาโรสลาฟฮิราวีนะครับจัดทีมระบบ 4-2-3-1 21 จริงประกอบด้วยโทมัสซุเซ่ครับวลาดิเมียร์ดาริก้านะครับยาคุมยังโต้วลาเรียคูฟาวแล้วก็โทมัสคาลาสนะครับทีมข้างเล่นได้ดีนะต่อบอลกันได้ดีนะครับ ด้านอังกฤษนะครับทีมรองจ่าฝูงกลุ่มดีนะฮะเก็บชัย1นัดเสมอ1นัดมี4คะแนนนะครับโอกาสเข้ารอบสูงมากนะครับวันนี้นะฮะเกเรตซอกเกตจากทีมระบบ 4-2-3-1 ครับเตรียมทัพโดยส่งแจ็คกิลลิสครับไควอลเกอร์แฮร์รี่แม็กไกวร์มาคัตแลมฟอร์ดครับเจดอนซันโซออตาพร้อมกับเฮร์รี่เคนนะครับเทลันไลท์นะครับลูกชอนะครับลงสนามจัดการได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมนี้ครับเช็คฟอร์มค่อนข้างดีนะฮะสตาร์ทฟุตบอลยูโรด้วยการชนะสกอตแลนด์มาได้ครับก่อนยันเสมอแชมป์โลกโครเอเชียครับก่อนยันเสมอรองแชมป์โลกอย่างโครเอเชียนะครับในเกมล่าสุดเกมรับเกมรุกดูดีทีเดียวนะครับการต่อบอลพื้นเล่นได้ดีทีเดียวนะฮะอังกฤษนะครับส่วนฟอร์มในยูโรนี้ก็ทำได้ดีนะครับเก็บชัยเหนือโครเอเชียมาได้ครับก่อนเก็บผลเสมอจากสกอตแลนด์มาแบบไร้สกอร์ครับ 0-0 ครับแต่ภาพรวมดูแล้วเกมรับเกมรุกดูดีนะฮะเหนียวแน่นเสียประตูยากนะครับแต่ก็ยังกดสกอร์ได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับจ่ายค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะไม่ได้ง่ายนะฮะแมตช์นี้ดูแล้วนะครับอังกฤษดูดีกว่านะมีโอกาสชนะสูงนะแต่ดูราคาก่อนถ้าต่อแพงก็ลองก็ได้นะ ราคาเปิดมาวันอังกฤษต่อลูกควบนะ วันนี้ไหลลงเป็น1ลูกฮะผมคิดว่าฟุตบอลมันต่างคนต่างเข้ารอบไปแล้วอ่ะ ก็ชิงที่1ของกลุ่มนะ ก็คงไม่ผีผามากผมคิดว่าเช็คต่อบอลบนพื้นได้ดีนะโอกาสแพ้ยากเหมือนกันนะฮะคู่นี้ลองเช็คดีกว่าคิดว่าอังกฤษยิงได้แค่ลูกเดียวนะ ลองเช็คลูกควบเลยนะครับเนี่ยลองราคาที่แพงที่สุดไปเลยนะเช็คนะคิดว่าน่าจะอึดอัดพอสมควรคงไม่บุกใส่กันเต็มร้อยนะฮะนะบอลก็มี4แต้มเท่ากันนะครับ คู่นี้คิดว่าเต็มที่แพ้ลูกเดียวนะลองเช็คนะฮะคู่ที่2ก็จะไปนอร์เวย์ครับโอบอสลิการเอ็นนะฮะ ไบรท์นะฮะเจอออสโลนะฮะ ผลงานพบกันมานะครับออสโลเสมอไบรท์ 1-1 นะแล้วก็ออสโลไปเยือนไบรท์ชนะมา 2-0 ออสโลกลับมาเล่นในบ้านชนะไบรท์ 3-0 นะครับก็เป็นออสโลนะฮะฟอร์มดูดีกว่านะครับผลงาน3เกมหลังของไบรท์นะฮะชนะโกลุตนะฮะ 3-2 นะครับบุกไปเยือนเจิฟนะฮะแพ้ 2-1 นะวันนั้นเจิฟโดนใบแดงด้วยนะแล้วไบรท์กลับมาเล่นในบ้านเสมอ5คานะครับนัดที่4ก็บุกไปเยือนชนะซอมเมนมาได้ 2-0 นะก็ถือว่าใช้ได้นะ ชนะ2แพ้1เสมอ1นะ3เกมหลังของทีมเยือนนะฮะออสโลเปิดบ้านชนะเลแฮมนะฮะ 2-1 ไปเยือนโกลุตนะครับเสมอ 2-2 กลับเล่นในบ้านชนะ อีซ่า 4-0 เลยนะแล้วก็ไปเยือนอาเรนซุน แพ้ 1-0 นะตารางคะแนนตอนนี้ครับไบร์ทแข่งมาแล้ว 6 เกมนะฮะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 10 แต้มนะออสโลอยู่อันดับ 8 นะครับแข่ง 6 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 8 คะแนนเท่านั้นนะฮะคาดว่าเกมนะครับเจ้าบ้านไบร์ทนะครับผลงานภาพรวมออสตาที่ผ่านมานะครับถือว่าทำได้ไม่เลวเลยนะเทียบกับทีมน้องใหม่ฤดูกาลนี้ครับ ลงเล่นแล้ว 6 เกม ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะฮะขณะทีมเยือนออสโลนะครับผลงานภาพรวมออสตาที่ผ่านมานะครับค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ออกตัวไม่ดีนะฟอร์มภาพรวมแล้วแข่ง 6 เกมเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับและเกมนี้ออสโลนะต้องบุกไปเจอเจ้าบ้านนะครับทีมน้องใหม่ที่กำลังเล่นดีด้วยนะคิดว่าไม่ง่ายนะฮะมีโอกาสออกเสมอสูงด้วยนะ เผลอเสร็จด้วยเนี่ยฟอร์มไม่ดีด้วยนะฮะไปดูราคาน้ำไหลก่อนนะครับไบร์ทนะฮะน้องใหม่เนี่ย เปิดมาที่ครึ่งลูกเว้ย เนื้อวันเปิดมาครึ่งลูกนะช่วงหัวค่ำมันไหลไปครึ่งครบลูก พอตอนเช้าเนี่ยของวันนี้เนี่ยไหลลงเป็นครึ่งลูกเท่านั้นนะครับ ลองออสโลได้นะเนี่ยผมว่าลองออสโลได้ว่ะ ครึ่งครบลูกอ่ะ ก็ลองดูราคาทีนะถ้าราคาต่อแพงมากๆครึ่งครบลูกก็ลองออสโลนะแต่ถ้ามันไม่แพงมากครึ่งลูกหรือปอให้อยู่ไบนะครับคู่นี้นะคิดว่าต้องดูราคากันอีกทีหนึ่งนะถ้าจะต่อราคาให้ถูกที่สุดเลยแต่ถ้าจะลองก็ลองแพงที่สุดนะเอาแบบราคารับได้นะเต็มที่ก็ 1.6 นะได้ตังค์ดีกว่าเสียตังค์นะฮะวันนี้จัดเลยนะฮะ ทีเด็ด2ตัวนะครับคู่แรกนะครับให้ลองเช็คนะ ลองไปเลยลูกควบนะถ้ามีลูกครึ่งก็ลองลูกครึ่งนะส่วนคู่ที่2ให้ลองออสโลครึ่งควบลูกนะหรือลูกหนึ่งอ่ะถ้ามีนะลองดูในราคาในอีกทีนึงนะถ้าต่อก็ราคามันต่อไม่แพงก็อยู่ใบก็ได้เต็มที่ก็ครึ่งลูกนะหรือต่อปอๆนะครับคู่นี้นะ แนะนำไว้ดีๆครับ @lsmbet789 นะครับบริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภายใน1 นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปโนไม่หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ